สวัสดีครับทุกท่านออกอย่างทุกวันนะครับผมไม่เจอตัวผึ้ง <laughs> พอดีเห็นตัวมิ้มกินดอกเกลือไอ้ดอกเครือตดหมูตดหมาเนี่ยนะครับผมกินเยอะเลยก็ดูว่ารังมันอยู่ตรงไหนนะครับมีอยู่ไม่กี่เกาะเนาะก็มีป่ากระถินเล็กๆเนี่ยแล้วก็กินข้างๆเนี่ยเยอะเลยนะครับผมก็เลยมุ่นดูแป๊บเดียวนะครับผมเจอแล้ว ตัดลงมาแล้วนะครับ เอา ควันล้นหน่อยนึงดูหัวน้ำว่าป่องไหมนะครับผมโอเคน้ำมีอยู่นะครับผม สีของน้ำนะครับ ออกไปตาม ออกแดงๆหน่อยๆเรือๆนะครับผม รังเดี๋ยวผมไม่เอาไปนะครับ เกาะนานจัดเลยนะครับผม เนี่ย พอแช่ตู้เย็นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็คือว่าผมส่วนมากผมจะเก็บไว้อย่างนี้เวลาผมได้มานะ เนี่ยครับ ใส่ตรงไหนไม่ใส่ดันไปใส่ช่องฟิตนะครับผม คืนเดียวเอง มันไม่ได้ขึ้นไข่นะมันยังไม่ทันขึ้นไข่หรอกแต่เวลามันนั่นแล้วเนี่ยมัน เป็นแตงเมเลยนะครับ เนี่ยครับ เหนียวมากนะครับ ปกติไม่ได้เหนียวอย่างนี้นะครับ ก็ผึ้งช่วงนี้ต้องรอสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อน เพื่อนทุกท่าน นะผมก็จะปักแบบเหนียวๆนี่แหละ เหนียวจริง แต่ตัดเมื่อวานไม่เหนียวขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันอากาศมันร้อนเนาะ มันก็พอได้หนึบบ้างนะครับผม แต่เนี่ยเหนียวจัดคือผมแช่ช่องฟรีซไว้นะครับผมลืมนะครับผมทีแรกว่าจะเอาแช่ช่องธรรมดานะครับ ทุกท่านเริ่มละลายนะครับ เมื่อกี้มันแข็งจัดนะครับผม เพราะว่าผมใส่ตู้เย็นไว้ด้วย เนี่ยครับ สีของ น้ำมิ้มนะครับ เมื่อกี้เหนียวหนึบเลย สวัสดีครับผม